สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอธิบายและ demo ระบบบันทึกการจองเต็นท์สำหรับพนักงานนะครับ ซึ่งจะเป็น Term Project ในรายวิชา ITD 62-275 นะครับ เราก็จะมาอธิบาย Term Project ชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็น Term Project เกี่ยวกับระบบจองเต็นท์สำหรับพนักงาน โดยพนักงานเป็นคนกรอกข้อมูลต่างๆ ของนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าไปจองเต็นท์กับพนักงานนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการทำระบบจองเต็นท์สำหรับพนักงานคือ เพื่อตอบสนองกลุ่มใช้งานของพนักงานในการให้บริการหน้าเคาน์เตอร์ หรือหน่วยบริการ เพื่อจัดการให้การจองเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และจัดเก็บข้อมูลได้ครบถ้วน อาทิเช่น วันเริ่มจอง วันสิ้นสุดการจอง ข้อมูลผู้จอง เช่น ชื่อ สกุล เบอร์โทร เลขบัตรประชาชน ที่อยู่ การเช่าอุปกรณ์ที่มีให้บริการจากทางร้าน และการบันทึกการชำระเงิน และเก็บหลักฐานการชำระเงิน นอกจากนี้ระบบยังมีความสามารถในการแก้ไขข้อมูลและลบข้อมูลครับ อีกทั้งยังสามารถส่งออกข้อมูลเป็นไฟล์ Excel ได้อีกด้วยครับ เราก็จะมาเริ่ม demo กันเลยนะครับ โดยเราก็จะกรอกวันที่เช็คอินกับวันที่เช็คเอาท์นะครับ แล้วก็รูปตรงนี้ก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ว่าเราจะเลือกโซนไหนบ้างครับ ผมก็จะเลือกเป็นโซนที่ 1 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลผู้จองนะครับ สมชายแล้วก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรนะครับ กรอกรหัสบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกที่อยู่นะครับ โดยช่องกรอกตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชัน Auto Complete นะครับ ซึ่งผมก็จะลองพิมพ์คำว่าบางกุ้งนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกติ๊กหลาย ๆ อันเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบางกุ้งเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทีนี้ช่องกรอกของตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็สามารถเลือกได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ผมก็จะเลือกโคมไฟห้อย ไฟฉายนะครับ แล้วก็มาที่การชำระเงินนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการคำนวณจากที่เราเลือกเมื่อกี้มาอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งก็จะคำนวณจากจุดกางเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์เลือกอำนวยความสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติ๊กไฟส่องสว่างเพิ่มนะครับ ก็จะพบได้ว่าจากตอนแรกที่มีค่าใช้จ่ายเป็น 360 บาท ก็จะเพิ่มเป็น 440 บาท แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ทำการเลือกสลิปเงินนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็กดยืนยันการจองได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ การเพิ่ม ข้อมูลการจองเต็นท์ของผู้จองก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของตารางข้อมูลการจองต่อเลยนะครับ ก็จะพบได้ว่าข้อมูลของสมชายใจดีนั้นได้เพิ่มเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตารางอันนี้นะครับก็จะแสดงลำดับ ข้อมูลผู้จอง วันที่จอง วันที่ออก จำนวนวัน ซึ่งจำนวนวันก็จะนำวันที่จองกับวันที่ออกนำมาคำนวณเป็นจำนวนวันนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เช่า มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ซึ่งปุ่มอุปกรณ์ที่เช่านะครับ ก็จะทำการแสดงใน ส่วนที่ผู้จองนั้นได้เลือกเช่าอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะโชว์ ก็จะแสดงเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ของแต่ละคนนะครับ ก็จะมีการเลือกอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมี ค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งก็จะ นำ โซนที่เช่ากับอุปกรณ์เสริมนำมาคำนวณนะครับ แล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินนะครับ ซึ่งก็จะโชว์สลิป ต่างๆที่ผู้จองได้ทำการ จ่ายเงินเอาไว้นะครับ แล้วเราก็มาในส่วนของปุ่มแก้ไขนะครับ ซึ่งปุ่มแก้ไขเราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ครับ ผมจะลองเปลี่ยนชื่อจากสมชายเป็นสมหมายดูนะครับ สมหมายดีใจแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะลองเปลี่ยน วันเช็คเอาท์นะครับ จากวันที่ 8 เป็นวันที่ 9 นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนโซนนะครับ เป็น โซนที่ 4 ครับ จากโซน 1 เป็นโซนที่ 4 นะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ผมก็จะ ติ๊กเพิ่มเป็นไฟฟ้า แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับมันก็จะทำการคำนวณแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วผมก็จะทำการอัพสลิปอันล่าสุดไปนะครับ กดบันทึกครับ ทีนี้นะครับข้อมูลก็ทำการอัปเดตสำเร็จแล้วนะครับ โดยชื่อข้อมูลของผู้จองนั้นก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็จำนวนวันก็เปลี่ยนนะครับ โซนที่เช่าก็เปลี่ยน ค่าใช้จ่ายเปลี่ยน แล้วก็ อุปกรณ์ที่เช่าก็จะมีเพิ่มมาครับ ก็จะมีไฟฟ้ากับ Wi-Fi นะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามา แล้วก็หลักฐานการโอนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มาถึงฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันลบนะครับ ผมจะทำการลบข้อมูลของสมหมายใจดีนะครับ yes ครับ ทีนี้จะพบได้ว่าข้อมูลอันล่าสุดก็จะหายไปเรียบร้อยครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ export ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ของ Excel นะครับ ผมก็จะลองกดปุ่มไฟล์ Excel เลยครับ นี่ครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ จะพบได้ว่า จะมีการ export ข้อมูล ต่างๆใน Data Table ออกมานะครับ แล้วก็ทีนี้มาทดสอบการ responsive ของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มจาก หน้าของคอมพิวเตอร์ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งก็จะพบได้ว่า ขนาดของเว็บนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามที่เราปรับไปนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมา test ในส่วนของ ขนาดหน้าจอของ iPhone 12 Pro ในแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งจะพบได้ว่า หน้าจอนั้นก็มีการ responsive นะครับ ตรงนี้ตารางก็สามารถเลื่อนได้นะครับ <coughs> แล้วก็มาในแบบของแนวนอนนะครับ ในแบบแนวนอนนั้นก็มีการ responsive เช่นกันนะครับ แล้วก็มาในส่วนขนาดหน้าจอของ iPad Air นะครับ ซึ่ง iPad Air ก็จะมีการ responsive เช่นกันนะครับ แล้วก็มา ในแบบแนวนอนนะครับ ซึ่งจะพบได้ว่า ขนาดหน้าจอของ iPad Air แบบแนวนอนก็มีการ responsive เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ